โรมาโน ยันอีกเสียง แมนยูสนคว้ากองหลังเอฟเวอร์ตัน เสริมแนวรับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้กับช่อง SWN Fanball ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆ แบบนี้ทุกวัน ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลี ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวจาร์ราด แบรนธ์เวทกองหลังดาวรุ่งเอเวอร์ตันไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โรมาโนระบุว่าจาร์ราด แบรนธ์เวทกำลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากกับเอเวอร์ตัน มันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่ยังไม่มีข้อสรุปจากฝั่งแมนยูในการตัดสินใจว่าจะตั้งเป้าหมายไปที่นักเตะคนใดในการเสริมแนวรับอย่างไรก็ตามแมนยูพร้อมด้วยสโมสรอื่นๆ ติดตามฟอร์มแบรนด์เวสมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องจับตาดูอนาคตของเขาต่อไป เนื่องจากเอเวอร์ตันจะตัดสินใจตั้งราคาค่าตัวของแข้งวัย 21 ปีรายนี้ในเดือนพฤษภาคม แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานระบุว่าเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนยูวางตัวจาร์ราด แบรนด์เวทเป็นเป้าหมายแรกสำหรับการปรับปรุงแนวรับปีศาจแดง ในช่วงปิดซีซั่น แต่ล่าสุดโรมาโนระบุว่ายังมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายสำหรับแบรนด์เวทยังมีสัญญายาวกับเอเวอร์ตันถึงปี 2027 และมีค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง SWN Fanball ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลดีๆ แบบนี้ทุกวัน ขอบคุณครับ